ของดีอำเภอห้วยราชครับพี่น้อง ขวัญใจเนี่ยเพอะขมิ้นสีทองนะฮะโอ้สติกเกอร์นี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านครับ คลิปนี้อยู่ที่บ้านกระสังนะครับกำลังมาดูทีมงานรถแห่ขมิ้นสีทองครับ วันนี้นำเครื่องปั่นไฟนะครับเดนโยหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ มาปั่นให้ลิเกชาตรีรุ่งเรืองศิลป์นะครับ
สวัสดีครับ
นี่บอกที่เขาบอกว่าทีมงานขวัญใจเนี่ยเพอ
นี่เฮ้ยนี่
เฮ้ยไฮเวีย <laughs> วันนี้เป็นผู้จ่ายไฟฟ้าป่ะ
จ่ายไฟฟ้า
การไฟฟ้าป่ะวันนี้
จ่ายไฟฟ้า
นี่นะเดี๋ยวมาหาเท่าแก่ก่อน <laughs> เท่าแก่อยู่ฝั่งนี้ครับ โอ้เท่าแก่ทำอะไรครับผม
โอ้สวัสดีครับผม
<laughs> ซ่อมบำรุงวะ <laughs>
เตรียมเช็คบำรุงมา
เออนี่ตัวใหม่เลยนี่นี่
เป็นตัวเก่าครับ ไม่ไม่เราครับ
อ๋อเก่าเก่าเขาใหม่เรา อยู่กับพี่มิตรนี่ได้กี่งานแล้วนี่ตอนนี้
สองงานครับ
นี่นะ
ครับ
โอ้
ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่างานนี้
นี่ทำไมพูดอย่างนั้น <laughs> โอ้เครื่องสวยนะน้องฟองเนาะ
ครับ
นี่ครับผมไม่เยิ้มเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งของพี่มิตรนะครับผมนอกจากรถแห่แล้วรถเกี่ยวข้าว ก็จะมีเครื่องปั่นไฟ เธอกรุ๊ปยางมันเตนนะ อันนี้เธอโอ้ยนี่
ดูว่าสายมันตันหรือเปล่า
อ๋อ
ใส่หน่อยไม่มีใคร
ฮะเราไม่กวนเขาดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถนิดหนึ่งนะครับผม เออขออนุญาตไปแอบดูขุมพลังหน่อย เรื่องข้างหน้านี่รถนี่เรื่องข้างใน
ขาดเลย
อ่ะพี่น้องมาเดี๋ยวผมพาไปขโมย power ของโทเกมิดหน่อยบอกเอะเอะ <laughs> โอ้นี่ครับผม อันนี้เครื่องปั่นไฟนะครับ โอ้ยอะไรตำขาผมพี่น้อง ปลามุดไปนี่เป็นรถแห่ขมิ้นสีทองนะครับโอ้ด้านบนครับผม นี่นะฮะ ครั้งแรกนะครับที่ได้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิเกนะครับ ทีมงานชาตรีรุ่งเรืองศิลป์นะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นรถแห่คันเดียวมั้งที่เอา power มาไว้ข้างหลังแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามีหน่วยอื่นวางอย่างนี้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้นะฮะไม่ธรรมดาครับทีมงานขมิ้นสีทองนะฮะอันนี้น่าจะเป็นขับโลนะ Vortex ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Vortex Bipolar สามพันหกร้อย นะครับ กลางแหลมน่าจะเป็น ที ดี เค นะฮะ ที เอ็ม แปดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ นี่นะครับ ก็จะแบ่งอย่างนี้เลยซ้ายขวาเลยนะครับ ฝั่งโน้นก็จะมี Vortex ห้าพัน สองแท่นครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในส่วนของ เครื่องปรุงเนาะก็จะมี Soundcraft ยู ไอ ยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น mix ดิจิตอลนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Marani สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ สองตัวเลยนะครับ น่าจะแยกกลางแหลมแบบอิสระเลยนะ โอ้นะถือว่าสุดยอดมากครับ นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กล่องนะฮะ สวยงามนะครับ รถแห่ ขมิ้นสีทอง อันนี้ก็จะเป็นมอนิเตอร์นะครับ ของนักดนตรี นะฮะเพราะว่าพื้นที่เราจำกัดเนาะ ก็ ต้องแบ่งพื้นที่ให้ดีนะครับผมวางอุปกรณ์ก็เนี่ยครับผมอันนี้คือใครอ่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทำหน้าสิอืม นี่ครับก็จะมีในส่วนของ กระดานเนาะไว้เขียนชื่อเพลงนะครับ อ่ะ แจ๋วเลยครับผม มีงานเรียกใช้ได้นะครับกับทีมงานขมิ้นสีทอง นะฮะของป่ามิตรนะครับผม สำนักงานจะอยู่บ้านโคกขมิ้นนะครับผม ตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นอีกทีมงานหนึ่งนะครับที่ถูกอกถูกใจนะครับผม อีสานใต้บ้านเรานะครับเพราะว่าแนวการเล่นก็จะออกเป็นเพื่อชีวิตนะครับวาไรตี้กันตรึมหมอลำจัดเต็มนะครับผม นะ เล่นได้ทุกแนวครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปั่นไฟที่ ป่ามิตรนะได้มาก็ ประจำการนะในของ ครอบครัวขมิ้นสีทองนะฮะก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับว่าไว้ ปั่นไฟให้เช่านะครับ มาดูในส่วนของตู้ลำโพงโดยรวมนะครับที่ ขมิ้นสีทองรถแห่คันนี้นะครับเมื่อก่อนเราจะคุ้นก็คือขมิ้นสีทองนี้จะเอาผีเสื้อนะครับผมขึ้น นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเทอร์โบแล้วพี่น้องนี่นะฮะ เทอร์โบเฟสนะครับด้านหลังนี่ทั้งหมด กี่ใบ หลังนี่สิบสองนะครับพี่น้องเนี่ยหลังสิบสองดอกนะครับ โอ้สตาร์ทแล้วครับ โอ้ โหยตะจุกเลย โดยรวมสวยงามครับ แหลมเจ็ดห้าศูนย์ด้านหลังเป็นตับเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเสียงกลางนะครับยื่นออกมาแบบนี้เลย นะฮะ โดยรวมแจ๋วเลยครับ สวยงาม อ๋อตอนนี้กำลังทดสอบในส่วนของเครื่องปั่นไฟอยู่ครับ คลิกคลิกคลิกเลย นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเบสสิบหกนะครับ หลังสิบสอง นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เหมือนอกไก่นะครับเอาให้เสียงมันส่งออกนะครับไม่ได้ให้อัดไปด้าน หน้าของหัวรถนะครับผมนี่เขาจะทำเป็นเหมือนอกไก่อย่างนี้นะครับ ด้านบนก็เป็นเหมือนกันนะครับ กลางแหลมครับผมด้านหน้าก็เจ็ดห้าศูนย์แบบนี้เลย นะข้างละสี่ตัวนะครับ สวยงาม เป็นอีกทีมงานหนึ่งครับ มาตรฐาน มีงานมีการเรียกใช้กันได้นะครับ โอ้ จานอิ๋ว แผนกการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย <laughs> สุดยอดเลย เมื่อเกลือเลย เออนะ <laughs> อ่ะเยี่ยมได้ไหมเยี่ยมได้ไหม เออ <laughs> นี่ครับ อ่ะก็ สนใจผลงานของขมิ้นสีทองไม่ว่าจะเป็นรถแห่หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ปั่นไฟนะครับติดต่อสอบถามกันได้นะครับราคาเป็นกันเอง ทีมงานคนบ้านเราคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับไปแล้วครับพี่น้อง